สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะอ่าวันนี้มาพบกันกับ ครูกรกฎนะครับหรือครูกุล ในวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับอ่าวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องส่วนประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทำความรู้จักกับคอมพิวเตอร์กันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยคอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์คือเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้วิธีทางคณิตศาสตร์ ประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ นะครับฮาร์ดแวร์คือ ส่วนตัวเครื่องและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ สมมติเนี่ยเมาส์นะครับเมาส์ก็เป็นฮาร์ดแวร์ นะครับอ่าโอเคเข้าใจเนาะแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือส่วนชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเอง นะครับซึ่งโปรแกรมทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในโลกรวมไปถึงโปรแกรมที่อยู่ในโทรศัพท์เกมต่างๆนะครับก็จะเป็น ซอฟต์แวร์ทั้งหมด นะครับซึ่งสามารถทำงานคำนวณผลและเปรียบเทียบค่าตามชุดคำสั่งด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องและอัตโนมัติ นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับหรือส่วนประกอบต่างๆของเครื่อง และหน้าที่ของอุปกรณ์นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะอย่างแรกเลยนะครับอันนี้ก็คือเคสนะครับเคสเนี่ยซึ่งหลายๆคนชอบเข้าใจผิดเรียกว่า ซี พี ยู นะครับเป็นคำติดปากกันมาว่าจะต้องเรียกว่า ซี พี ยู ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันก็เหมือนกับเคสของโทรศัพท์ที่เอาไว้ห่อหุ้ม พวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเข้าด้วยกัน นะครับโดยมีให้เลือกหลายแบบตามความสวยงามนะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นเคสเล็กนะครับสำหรับ คนที่ชอบสายมินิมอลนะครับต่อมาก็คือฝั่งขวาเป็นเคสใหญ่นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาสามารถใส่ระบบน้ำปิดระบบน้ำเปิดได้หมดนะครับผม คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเคสให้เข้าใจง่ายๆเลยก็เปรียบเสมือนเอ่อเสื้อผ้าของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ต่อมา เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นหน้าตาจะประมาณนี้ที่ครูเปิดให้ดูนะครับเมนบอร์ดจะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญรองมาจาก ซี พี ยู เลยเพราะว่าทำหน้าที่ควบคุมดูแลจัดการ ทำงานการทำงานของอุปกรณ์นะครับ แทบจะทั้งหมดเลยต้องมาเสียบที่เมมที่เมนบอร์ดนะครับในเครื่องของคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ ซี พี ยู ไปถึงหน่วยความจำ cache เลยนะครับ ซึ่งหน่วยความจำหลักฮาร์ดดิสก์ก็เปรียบเสมือนร่างกายของคอมพิวเตอร์ที่ช่วย เชื่อมทุกอย่างไว้ด้วยกันนะครับ คือเมนบอร์ดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือร่างกาย ร่างกายเราที่จะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับอ่าโอเคไม่งงเนาะต่อไป ซี พี ยู ซี พี ยู อันเนี้ย ซี พี ยู และของจริง ซี พี ยู นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Central Processing Unit นะครับผมอ่า ซี พี ยู คือหน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์ เปรียบเสมือนสมองนะครับที่ทำหน้าที่ในการตัดสินใจหรือคำนวณข้อมูลคำสั่งที่ได้รับมาเป็นหัวใจหลักในการประมวลผลนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดมันไม่มี ซี พี ยู เนี่ยคอมก็จะทำงานช้านะครับที่คุณยกตัวอย่างมานี่คือ ซี พี ยู Core ไอ เก้า นะครับ X Series ก็คือ Gen สิบ แล้วนะครับ สิบ ภาษาโรมันก็เป็นตัว X เนาะอ่าก็จะมีไล่มาตั้งแต่ สี่ Gen สี่ Gen ห้า Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า นะครับซึ่งนี้เป็น Gen สิบ ก็เป็นตัว X แล้วนะครับก็ถือว่าแรงมาก แล้วก็มีราคาที่สูงมากเช่นเดียวกัน ส่วนรูปทางขวามือนี่ก็คือเป็นด้านหลังของ ซี พี ยู นะครับอ่าก็จะมี สอง แบบเนาะอ่าโอเค ต่อมา พัดลม ซี พี ยู หรือ ซี พี ยู Fan นะครับ แฟนที่แปลว่าพัดลมนะครับอ่าก็คือทำหน้าที่ระบายความร้อนออกจากตัว ซี พี ยู โดยประสิทธิภาพของพัดลมจะดูจากอัตราการเคลื่อนที่ของอากาศก็คือ Air Flow มีอากาศไหลผ่านพัดลมมากยิ่งดีนะครับ แต่ก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องเสียงด้วยว่าเสียงจะดังไหม ถ้าเกิดเรามีเสียงแล้วดัง เวลาเราใช้งานเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดหรือรำคาญเสียงนั้นนะครับผม เพราะพัดลมที่เพราะพัดลมที่ดูดอากาศได้มากก็มีเสียงดังมากตามไปด้วยนะครับ อุปกรณ์ประกอบที่ช่วยในการระบายความร้อนอีกอย่างนึงเขาเรียกว่า heat sink heat sink เนี่ยนะครับก็จะเป็นตามภาพเลยเห็นไหมด้านหลังนะครับ เป็นแผ่นโลหะเป็นจำพวกอลูมิเนียมนะครับ เนื่องจากมีราคาถูกเบาแล้วก็นำความร้อนได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ heat sink นะครับที่ทำจากทองแดง ซึ่งมีคุณภาพนำความร้อนก็จะดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ ทองแดงก็จะนำความร้อนได้ดีกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือจะมีให้เลือกนะครับ พัดลมก็จะมีแบบพัดลมมีไฟ พัดลมไม่มีไฟ หรือจะใช้เป็นระบบน้ำปิดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้แล้วก็มีท่อออกมานะครับ ท่อนี้ก็คือว่าจะไหลเวียนอยู่นะครับ น้ำก็จะไม่ออกไปไหน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือระบบน้ำเปิดก็คือใช้น้ำไหลเวียนเลย สามารถโชว์เห็นน้ำได้เลยนะครับ แบบที่เอ่อของเกมมิ่งเขาทำกันนะครับผมโอเคต่อไป แรม นะครับ แรม อ่าใครรู้จักบ้าง แรม นะครับ คือ Random Access Memory นะครับ แรม คือหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่มีผลต่อการทำงานและความเร็วของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยคำว่า แรม ย่อมาจาก Random Access Memory มีหน้าที่ในการรับข้อมูลหรือชุดคำสั่งของโปรแกรม เพื่อส่งต่อไปประมวลผลที่ ซี พี ยู อีกทีหนึ่ง แรมจะเป็นหน่วยความจำชั่วคราว โดยการทำงานจะเป็นเพียงการเขียนหรือบันทึกหรือบันทึกข้อมูลแบบสุ่มนะครับ ซี พี ยู จะสามารถเข้าถึงทุกๆส่วนของแรมนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการบันทึกและอ่านการอ่านข้อมูลนะครับ ซึ่งแรมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด แรมเนี่ยมีปัญหาส่วนมากก็จะเอามาขัดด้วยยางลบนะครับ วิธีการดูแลรักษาเนาะก็จะมาขัดที่ตรงแผ่นทองเหลืองตรงนี้นะครับ เป็นหน้าสัมผัสนะครับ ก็จะขัดเพื่อให้มันเชื่อมกันได้ดีนะครับ เชื่อมสัมผัสกันได้ดี สำหรับเครื่องที่เก่านะครับอ่าโอเคแรมก็จะมีหลายสีนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็จะมีเคสหุ้มมานะครับ เพื่ออความสวยงามนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ไฟนี่ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ก็ย่อมาจาก Red Green Blue นะครับ Red Green Blue คือสามแม่สีมารวมกันทำให้เกิดเฉดสีนะครับ เป็นหมื่นล้านเฉดสีเลยนะครับอ่าโอเค มาดูต่อ ต่อไปการ์ดจอ graphic card นะครับอ่า การ์ดจอเนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดนะครับ เพราะการ์ดจอนั้นมีส่วนสำคัญในการช่วยในกระบวนการประมวลผลของภาพ เมื่อโปรแกรมส่งข้อมูลผ่าน ซี พี ยู มา และ ต่อมาเมื่อ ซี พี ยู ประมวลผลเสร็จก็นำมาแสดงผลบนหน้าจอ ที่มาของการ์ดจอนะครับ จากนั้นการ์ดจอก็จะส่งภาพไปยังจอมอนิเตอร์นะครับ เปรียบเสมือนดวงตาที่ทำให้เรามองเห็นภาพได้คมชัดนั่นเอง ซึ่งยิ่งการ์ดจอแรงเราเล่นเกมก็ยิ่งสวยไม่มีกระตุกนะครับ จะลื่นไหลตลอด อันนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ซึ่งก็เป็นตัวการ์ดจอที่แรงที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ แต่ซึ่งทุกวันนี้ก็คือการ์ดจอก็เริ่มหายากแล้วล่ะ เพราะว่า นักขุดบิตคอยน์ก็เริ่มที่จะเอาการ์ดจอเนี่ยไปขุดบิตคอยน์กันนะครับ เพราะว่าขุดได้เงินเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ยังพอมีบางรุ่นที่เราสามารถกำลังซื้อได้ แต่ถ้าเป็นณปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดจอตัวใหม่ๆเนี่ย เราเริ่มจะหาซื้อยากแล้วนะครับอ่ะต่อไป ฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์คืออะไรฮาร์ดดิสก์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่บรรจุข้อมูลแบบไม่ลบเลือน ก็คือมันจะยังอยู่ไม่มีการลบทิ้งเองอัตโนมัตินะครับ ฮาร์ดดิสก์ย่อมาจาก Hard Disk Drive นะครับ Hard Disk Drive หรือคนโบราณเขาชอบเรียกว่า Hard Disk Drive นะครับผมก็คือ Hard Disk Drive นั่นแหละครับผม มีลักษณะเป็นจานโลหะซึ่งจะหมุนอย่างรวดเร็วเมื่อทำงาน เมื่อติดตั้งเข้ากับคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ผ่านการต่อเข้ากับเมนบอร์ด อีกทั้งยังสามารถต่อใช้งานจากภายนอก โดยใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งทำให้การใช้ฮาร์ดดิสก์สะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับ เมื่อไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ของตนเองนะครับ เราสามารถเอาความจำเนี่ยไปเสียบกับเครื่องอื่นได้นะครับผม อ่ะ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นรูปฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่ง ก็เก่าแล้วล่ะนะครับ เป็นภาพที่ยังเป็นจานแม่เหล็กอยู่นะครับ ก็จะหมุนไปแล้วก็จะมีตัวเขียนบันทึกลงไปในจานแม่เหล็กนะครับ ซึ่งมันก็จะช้านะครับ ส่วนฝั่งขวามือ อันนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อเรียกว่า Solid State Drive หรือ เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี เนี่ยคือจะใช้คล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ เป็นชิปประมวลผล ก็คือจะไวกว่าไม่ต้องผ่านแม่เหล็กในการหมุนก็คือกรอกข้อมูลเข้าไปเลย แล้วไม่มีความร้อนจะน้อยกว่าที่เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไป Power supply นะครับ power supply เนี่ยก็คือเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ เป็นตัวกระจายนะครับ พลังงานให้กับคอมพิวเตอร์ นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากๆเลยนะครับ เกือบทุกตัวในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในตัว power supply ของคอมพิวเตอร์มีลักษณะการทำงานก็คือทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อไปจ่ายให้กับอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเหมาะสมนะครับของคอมพิวเตอร์ เปรียบเสมือนกระเพาะอาหารของร่างกายเรานั่นเอง เรากินข้าวนะครับ แล้วก็เราก็จะมีแรงในการทำงานนะครับนั่นเอง อันนี้การจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ ก็จะต้องเลือกให้เหมาะกับชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราว่า ถ้าเกิดเราใช้คอมพิวเตอร์ที่แรงแต่เราใช้ power supply ที่คุณภาพต่ำอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เสียทั้งระบบหรือว่าช็อตทั้งระบบนั่นเองนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็นะครับ ให้นักเรียนนะครับลองนะครับ เปิดวิดีโอดูซ้ำอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์หลักที่ครูยกมา ซึ่งยังมีอีกนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีอีกนะครับ ผมก็อยากให้นักเรียนศึกษาไว้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีเนาะใส่แมสไปไหนก็ล้างมือนะครับ แล้วก็ เตรียมฟังข่าวสารจากคุณครูนะครับ หรือโรงเรียนนะครับ ที่จะแจ้งข่าวสารไว้เปิดเทอมเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้มาเรียนกันเต็มรูปแบบเนาะอ่ะก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจเนาะที่จะศึกษาบทเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับยังไงครูก็เป็นกำลังใจให้เนาะแล้วพบกันใหม่นะครับกับบทเรียนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ